สิ่งแรกที่ทุกคนต้องมีเลยนะคะ นั่นก็คือสติกเกอร์ติดตา2ชั้นแบบนี้นะคะ ซึ่งไซส์ที่ลี่มีนะคะ มันก็เป็นขนาดไซส์ S นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่อยากจะให้ชั้นตาชัดกว่านี้นะคะ เลือกเป็นไซส์ M ไซส์ L นะคะ ความหนาตรงนี้ค่ะ ก็จะหนามากกว่านะคะ อันที่2ก็คือสเปรย์น้ำนะคะ ซึ่งน้ำที่ลี่เติมเข้าไปเนี่ยก็เป็นน้ำดื่มบริสุทธิ์นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้มาเติมในนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำประปาเนี่ยมันจะสกปรกนะคะ มันก็จะขึ้นค่าเอามาใช้กับตาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือแหนบนะคะ จะเป็นอันเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นทรงนี้นะคะ เอาที่เพื่อนๆใช้แล้วก็ถนัดนะคะ วิธีการใช้นะคะ ขั้นแรกเลยเพื่อนๆจะต้องหยิบสติกเกอร์ออกมาอย่างนี้ค่ะสะกิดเขาก่อนนะคะ ที่เนี่ยค่ะที่ขอบๆเลย หลังจากสะกิดแล้วนะคะ เขาก็จะหยิบง่ายมากเลย ก็หยิบขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะก็วางบนมือของเราค่ะ มือนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำลงไปค่ะ1กดกาวก็จะซึมสติกเกอร์ติดตา2ชั้น จากนั้นก็นำแบบนี้ค่ะ อ่อนๆปกเปียกเนี้ยค่ะ สมมุติว่ามือของลี่ตรงนี้เป็นเส้นพับตาใช่ไหมคะ ลี่ก็มาวางบนเส้นพับตาอย่างนี้เลยค่ะ จากที่เราลืมตานะคะ ตาเราก็จะเป็น2ชั้นค่ะ หลังจากหยิบแล้วก็มาวางบนฝ่ามือค่ะ แล้วก็ฉีดสเปรย์น้ำให้เปียกแบบนี้ค่ะ ใช้แหนบหยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ วางบนเส้นรอยพับตาเส้นบนสุดตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นเป็นชั้นนะคะ
เชอรี่ขอไม่ปรับความเร็วนะคะ ซึ่งตำแหน่งที่รี่วางนะคะ วางตรงกลางนะคะ ใช้แหนบนะคะ ค่อยๆแตะลงไปกดลงไปนะคะ
หลับตาไปก่อนนะคะ แล้วก็รอให้มันแห้งค่ะ หลังจากที่แห้งเราถึงจะค่อยลืมตา
ถ้าสติกเกอร์เปียกอยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะขยับสติกเกอร์ตามที่เราต้องการได้ค่ะ อันนี้ก็คือความเนียนของตาข่ายตา2ชั้นค่ะ ซึ่งจะเนียนกว่าสติกเกอร์ทั่วไป
ข้างนี้ก็คือยังไม่ติด ข้างนี้ก็คือติดแล้วเนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะ ถ้าเรามองลงก็จะได้แบบนี้ ถ้าเรามองตรงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูทุกมุมเลยนะคะ <laughs> ที่รีบแต่งทาตาสีชัดๆเนี่ยเพื่อจะให้เห็นว่าสีมันไม่ได้หลุดเลยนะ สติกเกอร์ตา2ชั้นก็อยู่เหมือนเดิม ลี่มีเทคนิคสำหรับคนที่ซื้อมาผิดขนาด ไม่ใช่ไซส์ขนาดตาของเรา ตาเราเนี่ยต้องการสติกเกอร์ที่มันมีความใหญ่และหนาขึ้นมาแต่ว่าซื้อมาผิดอันไซส์เป็นสติกเกอร์ไซส์เล็กจะทำยังไง ถ้าเกิดจะเพิ่มขนาดของมันเนี่ยเพิ่มยังไงนะแบบตาข่าย
เราก็จะเอาสติกเกอร์อันที่2นะคะ มาติดทับรอยที่เราติดไว้ชั้นแรก ติดทับไปแค่ครึ่งหนึ่งให้สูงขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ก็คือมีสติกเกอร์2แผ่นแล้วนะคะ อยู่บนเปลือกตาค่ะ
ถ้าเกิดมีอันเล็กๆเหมือนลี่นะก็ต้องใช้2อันซึ่งจะเปลืองกว่าดังนั้นก็แยกซื้อไปเลยค่ะไซส์ S M L สติกเกอร์เนี่ยมันจะมีวิธีใช้ต่างกันนะคะสติกเกอร์ตาข่ายเนี่ยจะใช้ติดหลังแต่งหน้าเสร็จสติกเกอร์แบบธรรมดาจะใช้ติดก่อนแต่งหน้าค่ะเดี๋ยวลี่จะติดสติกเกอร์แบบด้านให้ดูนะคะสติกเกอร์แบบด้านเนี่ยก็มันไม่มีอะไรมากมันจะต้องติดก่อนแต่งหน้านี้ลี่จะให้ดูนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะความเนียนอะไรอย่างนี้นะคะก็วิธีการติดก็ติดเหมือนกันคือติดที่รอยพับตาเหมือนกันนะคะ อันนี้มันจะไม่ค่อยติดแหละเพราะเราเพิ่งทาตาไปเห็นไหมมันก็จะหลุดๆเนี่ยหลุดเลยอย่างนี้นะคะเวลาลืมตาก็จะเป็นแบบนี้แต่เวลามองลงก็คือเราจะเห็นสติกเกอร์ดังนั้นเขาจะให้ติดก่อนที่จะแต่งหน้าค่ะแบบพอติดก่อนแล้วเราก็ค่อยทาครีมรองพื้นแล้วก็ทาตาทา base อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นน้อยลงแต่ไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะก็เห็นอยู่ดีค่ะคือถ้าไม่ซีเรียสนะคะก็หัดใช้สติกเกอร์นี้ไปก่อนก็ได้เพราะว่าเมื่อก่อนลี่ก็ใช้สติกเกอร์แบบนี้นะคะซึ่งก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ค่ะแล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะหัดติดก่อนคืออย่างน้อยๆติดให้รู้ตำแหน่งว่าถ้าเป็นตาเปลือกตาเราตรงนี้เราจะติดชั้นตรงไหนสูงไปถึงไหนเริ่มต้นจากจุดไหนอย่างเงี้ยค่ะติดให้ชินไปก่อนพอเรารู้จังหวะแล้วเราค่อยมาติดจริงแบบตะข่ายก็ได้นะคะเพราะว่าตะข่ายมันจะยากกว่าเพราะว่าเวลามันเปียกเนื้อจะอ่อนมากๆแล้วก็ติดยากหน่อยนิดนึงสำหรับมือใหม่ค่ะแบบนี้ก็จะติดง่ายกว่าเพราะว่าเขาจะแข็งไงลายมันจะคล้ายตาข่ายเลยนะเห็นไหมมันเป็นลายสกอตอะมันก็จะแข็งแบบนี้ไม่อ่อนปวกเปียกจะตั้งได้แบบนี้เลยนะคะปกติลี่ใช้แหนบอันนึงแล้วก็จับเปลือกตาอันนึงอย่างเงี้ยปกติจะติดอย่างนี้นะแล้วก็ดูกระจกแต่ตอนนี้กระจกลี่ทำหล่นแตกนะคะลี่ก็เลยต้องถือไอ้นี้ก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้จะมีความเนียนกว่าตัวแบบมันนิดนึงให้สังเกต บางทีลี่ก็ติดหลังแต่งตาเสร็จเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีลืมนะคะแต่มันจะอยู่ได้ไม่ค่อยนานเพราะเรามีรองพื้นแล้วผงอายแชโดว์เนี่ยอยู่บนสุดผงแป้งผงแรงต่างแล้วพอเราติดอ่ะมันก็เหมือนเอาสกอตเทปไปติดบนผงแป้งอ่ะมันก็ไม่ติดผิวเราเพียงแต่ว่ามันจะติดออกมาสวยมากหรือสวยน้อยตามที่เรารู้สึกเท่านั้นเองเพราะจริงๆอ่ะขั้นตอนการติดอ่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะลี่แนะนำว่าให้มีสติกเกอร์แบบธรรมดาก่อนก็ได้นะคะเพื่อที่จะหัดติดหลังจากเราติดชำนาญรู้ตำแหน่งแล้วก็ซื้อสติกเกอร์แบบตาข่ายค่ะคนอาจจะดูแล้วแบบก็ยังยากอยู่ดีใช่ไหม ไม่ต้องกลัวค่ะให้ลองทำก่อนแล้วจะรู้ว่าครั้งแรกมันยากเสมอแต่ครั้งต่อไปมันจะง่ายขึ้นค่ะครั้งแรกของลี่ก็ติดตาเบี้ยวเหมือนกันนะคะตาสองชั้นไม่เท่ากันเลยต้องบอกว่าบางทีเราติดเนี่ยเราดูในกระจกมันเท่ากันแต่เราลืมตาปุ๊บมันไม่เท่ากันเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหน้าเราเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะทุกคนดูหน้าลี่ข้างนี้จะเล็กกว่าข้างเห็นไหมข้างนี้จะใหญ่ข้างนี้จะเล็กแล้วก็คิ้วบางทีก็ไม่ค่อยเท่ากันจริงๆอาจจะเท่ากันแต่เราอาจจะเขียนไม่เท่ากันมันไม่มีอะไร perfect แต่เราทำให้มันดูดีที่สุดสวยที่สุดในแบบของเรานะคะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะครั้งหน้าเชอรี่จะเอาอะไรมาบอกอีกหรือว่าเพื่อนๆอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีนะรักนะจุ๊บๆ